วัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องต้นกล้าคิดนะครับป๊าป๊าปุ๊กนะครับ อยู่ในช่วงซ่อมได้ก็ซ่อม ซ่อมไม่ได้ก็เจ๊ง <laughs> วันนี้นะครับ แอร์นะครับ มีอาการก็คือมันไม่เย็นนะครับ แล้วพอเปิด เปิดแอร์มาเนี่ย มันมีเสียงตกใจ เสียงแอร์เดี๋ยวจะเปิดคอม เปิด เปิดสวิตช์ให้ดูนะครับ ว่าว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าอะไรเสีย ของมันก็คือเจ้าตัวนี้เสียนะครับ magnetic เสียนะครับ magnetic ขาเดียวนะครับ สามสิบ แอมป์นะครับสำหรับแอร์สองตัน ก่อนอื่นเราก็ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ หรือถ่ายรูปไว้ก็ได้นะครับ จะได้ไม่ผิดสีต่อถูก ก่อนอื่นก็ต้องดับเบรกเกอร์ก่อนด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไฟช็อตตายไม่รู้ด้วยนะ ขันให้มันหลวมก่อนนะครับ magnetic ไม่ได้ไม่วิ่งไปวิ่งมา นี่นะครับ อืม อืม เดี๋ยวขันตัวนี้ออกด้วย ไม่น็อตนะครับ มันล็อกเจ้า magnetic ไว้ อืมก็ซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ ตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าเกิดเรียกช่าง ช่างคิดพันกว่าบาทนะครับ ค่าแรงด้วยนะ ทุกคน เปลี่ยนเองได้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนทีละสายนะครับ ดูเอาว่าสายไหนต่อตรงไหนแล้วก็ต่อตามต่อตามของเก่าเลยครับ สายนี้มีมีพ่วงอย่างนี้ด้วยนะ ขันตัวสุดท้ายเข้าไปแล้วครับ ไฟไฟตัวนี้ไฟเข้าได้แล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกัน มาลองกันเลย ได้แล้วครับ ซ่อมเองร้อยห้าสิบบาท ได้แล้วครับ ร้อยห้าสิบบาทเอง เป็นไงล่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย